สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับลายยันต์สวยๆครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน ไม่ค่อยมีเวลาครับช่วงนี้ สำหรับวันนี้ก็ได้มีเวลาเข้ามาถ่ายคลิปให้กับอาจารย์นะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอ ลายยันต์ถุงเงินนะครับ สำหรับยันต์นี้ก็ พุทธคุณก็ตรงตัวครับถุงเงิน ก็หมายความว่า ก็จะได้มีเงินมีทองครับ มีกินมีใช้ คือ มีเงินไม่ขาดมือ ครับ สำหรับยันนี้ก็ ความจริงแล้วต้องสักสองข้างครับ ข้างหนึ่งเป็นถุงเงิน ข้างหนึ่งเป็นถุงทองครับ แต่สำหรับวันนี้ก็เราจะให้ดูเฉพาะถุงเงินก่อนนะครับ ก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ นี่ก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ <coughs> ลำดับต่อไปก็ ไม่ต้องพูดอะไรมากมายครับเหมือนเดิมเช่นเคยครับ สำหรับการสักยันต์หลังจากที่เสร็จแล้วก็ต้องมีการลงคาถาให้กับยันต์และก็ให้กับลูกศิษย์นะครับตัวของคนที่มาสักนะครับ สำหรับยันต์นี้ก็จะได้ลงทั้งคาถาแล้วก็แปะทองด้วยนะครับ ยังไงก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอาจารย์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ คลิปนี้ ผมและอาจารย์สวัสดีครับ